สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Z2 Investor ช่องการเรียนรู้เพื่อการลงทุนเพื่ออนาคตของเรานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของค่า PE ก่อนที่เราจะลงทุนทำไมเราต้องดูค่า PE ค่า PE คือ Price to Earning Ratio คืออัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรสุทธิ กล่าวง่ายๆก็คือเรากำลังจะจ่ายเงิน เพื่อให้ได้กำไรมา 1 บาท อย่างเช่นผมจ่ายเงิน 10 บาทเพื่อให้ได้กำไรมา 1 บาทต่อปี แล้วทำไมค่า PE ถึงสำคัญ ค่า PE ก็จะบ่งบอกถึงอัตราการเติบโตของธุรกิจนั้นๆ แต่ค่า PE ที่สูงเราก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงต่อกำไร 1 บาทเหมือนกัน เช่น 1. ค่า PE ใช้บอกราคาหุ้นมีราคาถูกหรือแพงได้อย่างคร่าวๆ เช่น หุ้นที่มีค่า PE สูงๆ ก็จะมีราคาที่แพง อย่างเช่น หุ้นตัวนี้แทนที่จะเป็น 10 บาท เรากำลังจ่าย 10 บาท เพื่อกำไร 1 บาท แต่ค่า PE มันอยู่ที่ 15 เราอาจจะต้องจ่าย 15 เพื่อกำไร 1 บาท แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าค่า PE ต่ำๆอาจจะดูว่าหุ้นเนี่ยราคาถูกน่าลงทุนใช่ไหมครับ แต่ค่า PE ที่ต่ำเนี่ยมันอาจจะสะท้อนถึงธุรกิจที่กำลังมีปัญหาอยู่ก็เป็นได้ 2. ใช้ค่า PE เปรียบเทียบในอุตสาหกรรมเดียวกัน เช่น อุตสาหกรรมเทคโนโลยีกับอุตสาหกรรมไฟฟ้าเป็นกลุ่มคล้ายๆกัน สามารถเอาค่า PE เนี่ยมาเปรียบเทียบกันได้ เพราะฉะนั้นเราควรเปรียบเทียบค่า PE อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน 3. ค่า PE ช่วยวิเคราะห์ความคาดหวังของตลาดอย่างคร่าวๆได้ เช่น ค่า PE ที่มีมูลค่าสูง เช่น หุ้นที่มี PE สูงๆ อาจจะคาดการณ์ว่าหุ้นตัวนี้จะมีอัตราการเติบโตที่สูงมากๆ แต่ถ้ามันกำไรมันไม่โตเหมือนที่เราคิด หรือการคาดหวังของตลาด มันก็อาจจะทำให้เราขาดทุนอย่างย่อยยับก็เป็นไปได้นะ สุดท้ายการอ่านค่า PE ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่เป็นตัวเครื่องมือช่วยในการดู หุ้นดูธุรกิจอย่างคร่าวๆ เช่นการเติบโตของกำไร EPS growth หนี้สินของบริษัท กระแสเงินสด และแนวโน้มของธุรกิจ สรุปวันนี้คือค่า PE บอกได้ว่าหุ้นถูกหรือหุ้นแพง 2. ควรใช้เปรียบเทียบในอุตสาหกรรมเดียวกัน 3. การซื้อหุ้นไม่ควรดูค่า PE อย่างเดียว แต่ค่า PE เป็นตัวดูคร่าวๆ แล้วไปอ่าน Cash Flow ไส้ในของธุรกิจอีกทีนึง เพราะธุรกิจที่มีคุณภาพไม่ได้ดูแค่ค่า PE เท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะครับ อยากเลือกซื้อหุ้นด้วยตัวเอง อยากลงทุนด้วยตัวเอง อ่านค่า PE กันบ้างไหม โดยที่ Warren Buffett เนี่ยกำหนดค่า PE ที่ปลอดภัยก็คือไม่ต่ำกว่า 10 และไม่เกิน 30 เพราะอะไรเราไปเจอกันใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ช่อง Z2 Investorstock ด้วยนะครับ เราจะมาเรียนรู้และพัฒนาเรื่องการลงทุนไปพร้อมๆกัน